คนแรก ของพงสุพรรณครับ บุญมีมากพิเศษครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยิงเข้า ขึ้นนำครับสำหรับพงสุพรรณ เงียบครับ ดวงดี ดวงดี ดวงดีแล้วพงสุพรรณ ชนคานยังเข้า แพ้ชนะเป็นเกมกีฬาครับมิตรภาพที่ได้บานี่สิ่งสำคัญถูกต้องครับ อ่าเงียบครับเงียบครับกองเชียร์เงียบครับ เงียบครับแฟนมาทุกท่านครับขอความกรุณาเงียบครับ ขอบคุณมากครับสปิริต เซฟได้ครับมาตะกอบพงสุพรรณ นี่นะครับมาทีเด็ดชาติชายแม่สุวรรณ จอมเซฟจุดโทษ สัจกอบครับชาติชายเมฆสุวรรณ คนที่สองของ พงสุพรรณศิลปกรครับอาทิตย์น้องใด เงียบครับ ยิงเข้าขึ้นนำครับ โอ้ยสัตว์นิ่งไป ไอ้เหี้ย ไอ้เฮอนิ่งไป โอ้มึงไม่ไปไหนเลย นิ่งไปนิ่งไป นิ่งไปนิ่งไป เอาครับเจเบียร์ครับชัยวัฒน์แชโค ยิงเข้าเสมอครับ เจเบียร์ชัยวัฒน์เงียบครับพ่อแม่พี่น้องเงียบ เงียบเลยครับชม โอ้โห ยิงดีครับนิ่งครับ <sighs> กูไม่อยากจะพูดอะไรเลยดีกว่ากูขออ้าวพ่อแม่พี่น้องครับผมขอหยุดการบรรยายไว้แค่ขนาดนี้ได้ไหมครับเพราะว่าผมตื่นเต้นแทนสักอย่างสองทีมครับพ่อแม่พี่น้องขอหยุดการบรรยายชั่วคราวครับเพื่อ เหงื่อกูแตกท่วมตัวแล้วไอ้สัตว์ไม่ได้เตะบังพวกมึงนะเนี่ย โอ้แต่กูหน้าซีดแทนพวกมึงนะเนี่ยสองแสนกับสองหมื่นแม่งต่างกันชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ลูกนี้ เป็นมูลค่าสองแสนบาท ครับพี่น้อง เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก อิทธิชาปภาพันธ์ โอ้กูจะตื่นเต้นแทนชิบหาย ไม่อยากดูเลยพ่อแม่พี่น้อง ดูดิพ่อแม่พี่น้องผมไม่อยากดูเลยตื่นเต้นแทนอ่ะ สองแสนกับสองหมื่นครับพ่อแม่พี่น้อง มันต่างกัน ชมครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันต่างกันจริงๆครับสองแสนกับสองหมื่นนี่ ผมเข้าใจนักกีฬาทั้งสองทีมเลยโอ้โหดูจ่าเบิร์ตกองเชียร์จ่าเบิร์ตตอนนี้ยืนเก่งนะจ่าเบิร์ตนั่งก่อนจ่าโอ้ เอาครับชมครับเงียบ พ่อแม่พี่น้องเงียบ ไปชม แล้วก็ บาเกอร์ก็โบคว้าแชมป์ ขอมาพี่น้องครับ ไม่มีอะไรมากมายครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับพยานสองทีมครับพ่อแม่พี่น้องครับสุดยอดสุดยอดไม่ต้องเสียใจพงสุพรรณเต็มที่แล้ว โอ้ความนิ่งมันอยู่คุณกองเชียร์ทุกท่าน โอ้ สองแสนกับสองหมื่น ความรู้สึกมันต่างกันนี่แหละครับ